สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนลำชีครับ ในส่วนของเช้ามื้อนี้นะครับ มีเมนูอาหารอีสานอีกเมนูหนึ่งนะครับ มาฝากพี่ต้อนน้องนะครับ นั่นคือคั่วหนูนานะครับพี่น้อง คั่วหนูนา สังเกตขาวๆ อยู่เทิงถ้วยนี่จะเป็นในส่วนของมันหนูนานะครับพี่น้อง เมื่อวานนะครับ มีลูกหลานมาขายให้ทางครัวยายสำทำหยังกะแซ่บนะครับ เป็นหนูนานะครับ ตัวละ 170 บาท ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> พอดีพี่สาวก็เลยคั่วมาสู่กินนะครับพี่น้อง ก็มีข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ นึ่งฮ้อนๆ พี่น้อง เปิดกล่องอายห่วยๆ นะครับ แล้วก็คั่วหนูนานะครับ เชื่อได้ว่าปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากเต็มที่นะครับ บางท้องที่ของภาคอีสานหรือว่าภาคอื่นๆ ก็ยังมีให้เห็นให้ได้รับประทานบริโภคกันอยู่นะครับ แต่ว่าทางบ้าน Konluk lamchee นะครับ อาจจะลดน้อยถอยลง ประกอบกับในส่วนของน้ำท่วมแน่นะครับ น้ำท่วมบ้าน 2-3 ปีซ้อนนะครับ แล้วก็ทางอื่นนะครับ ก็อาจจะมีอยู่ประปรายนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ อาจจะมีบางท้องที่นะครับ พี่น้อง ก็มีนี่แหละ คั่วหนูนาล่ะพี่น้อง มา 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 ปั้นข้าวฮ้อนๆ ยามเช้า มาตุ้ยกันเลยครับพี่น้องป้องปายนะครับ ปั้นข้าวคำใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง บัดนี้คนลำชีก็สิตุ้ยตรงนี่แหละ จับลงไป เอามันก่อนพี่น้อง มันหนูนาเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ นี่ๆ พี่น้อง มา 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 อุ้ย จับน้ำจักหน่อย มาพี่น้องมา คั่วหนูนา คำแรกแหกหมานฮ้อนๆ มาพี่น้องมา แซ่บครับพี่น้อง แซ่บหลาย คั่วหนูนา พี่สาวคั่ว แซ่บครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องป้องปาย พี่สาวคั่วสู่กินนะ ครัวยายสำทำหยังก็แซ่บ มาครับพี่น้อง เอียกปั้นก่อน ปั้นใหญ่ๆ แน่นๆ ปั้นใหญ่ๆ แน่นๆ พี่น้อง พี่น้องครับ ในส่วนคั่วหนูนาเนี่ยนะครับ หลังจากได้หนูนามาแล้วนะครับ พี่น้อง ทางผู้เพิ่นขายนะครับ เพิ่นจะทำการถอนขนนะครับ ชำแหละ ล้างมาอย่างดีนะครับ ชำระล้างมาอย่างดี แล้วก็เฮามาทำการล้างอีกทีหนึ่งนะครับ สับเป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่แล้วแต่เฮาต้องการนะพี่น้อง เฮาสับประมาณเนี้ยพี่น้อง สับแล้วในส่วนของเครื่องเทศก็จะมีพริกแห้งนะครับ กระเทียม หอมนะครับ ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ สับใส่กันไปนะครับ ตำจนละเอียดนะครับพี่น้อง แล้วก็ในส่วนของผักกะยี ใบกะเพรานะครับ ต้นหอม นะครับ หลังจากที่เฮาจะปรุงอาหาร เฮาก็ทำการคั่วหนูนานะครับ ให้เนื้อมันสุกพุ้นละพี่น้อง คั่วสุกแล้วก็เติมน้ำปลานะครับ ผงชูรสนะครับ น้ำปลาร้า เกลือลงไปนะครับ บางท่านก็อาจจะใส่รสดี แต่ว่าคันของป่านี่ครับ เฮาก็บ่ไปใส่นะครับ ใส่แค่นั้นแหละพี่น้อง คั่วแล้วกะว่าคั่วสุกดีแล้วนะครับ เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ ลงใบกะเพราไปนะครับ จนเนื้อหนูนะครับ ดูว่าสุกดีนะครับ ก็เติม คันน้ำแห้งเฮาก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็ซิมพอดีครับพี่น้อง ซิมมาพอดี รสชาติถูกใจ อร่อยถูกปากนะครับ รสชาติโดนใจแล้วก็พอนะครับ ยกออก ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง คือคั่วหนูนา อ่ะ พี่น้องมา มา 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 จะคำก่อน โอ้ ของแซ่บเลยครับพี่น้อง หากินยาก ทางบ้านคนลำชีบ่ค่อยมีแล้วล่ะนะครับ ทางอื่นเพิ่นอาจจะมีอยู่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ โตดๆ เลย มา มา คั่วหนูนา ครัวยายสำทำหยังก็แซ่บ พี่สาวเฮ็ดสู่กินครับ พี่น้องครับ เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับ อยู่ข้างห้องนอนคนลำชีแหละ พอดีกับมากินอยู่ข้างบ้านนะครับ นี่แหละ กองข้าวห้อยเขียงเลยพี่น้องนะครับ กองข้าวห้อยเขียงก็มีคั่วหนูนานะครับ แซ่บๆ นะครับ อันนี้ก็ต้นผักกันแคป่าแหละพี่น้อง อยู่หัวนอนคนลำชีนะครับ ของยาย มาพี่น้อง ซ่อยกันตัวคักๆ เลย กินให้แซ่บพี่น้อง กินบ่แซ่บก็ป่วย มา มา มาพี่น้องมา พุ้นล่ะ กินให้แซ่บพี่น้อง นานๆ ทีปีหนกองจะได้กิน เอ้ย ตุ้ยคำใหญ่ๆ ตุ้ยคำใหญ่ๆ คักๆ เลยพี่น้องเว้ย จ้ำน้ำพร้อม หากินยากครับพี่น้อง โอ้ แซ่บแฮงพี่น้อง สังเกตว่าหนูตัวเมื่อวานนี่ตัวใหญ่คัก พี่สาวเลยสับชิ้นน้อยๆ นะครับ สับให้ละเอียดน้อย ปกติสับชิ้นใหญ่ๆ แหละพี่น้อง แต่ว่าหนูตัวใหญ่ เกรงว่าดูกแข็งนะครับ นี่แหละพี่น้อง คืออาหารยามเช้าของคนอีสานบ้านเฮานะครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ บ่ยากครับพี่น้อง เฮาสามารถจะทำเป็นกับแกล้ม หรือว่าเป็นเมนูอาหารนะครับ รับประทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวก็ได้ร้อนๆ นะครับ เอาละครับพี่น้องป้องปายครับ สำหรับคลิปนี้ผมคนลำชีฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ กินให้เบิ่งส่ำนี้แหละ ก่อนจากกันเช่นเคยเหมือนเดิมพี่น้อง อยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ร่ำรวยเท่าหน้า กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปเช้านี้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขครับ สวัสดีครับ มากินข้าวกับคั่วหนูนาก่อน มาเลยพี่น้องเอ้ย